ถ้าคุณหัดสักมาหลายเดือนหลายปีแล้วยังไม่เก่งสักทีนะ สังเกตตัวเองว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับศิลปะแค่ไหน มีความขยันสม่ำเสมอแค่ไหน ถ้าคุณมีมากพอแล้วสังเกตอุปกรณ์ว่ามันได้คุณภาพแค่ไหน ถ้ามันไม่ได้นี่เป็นเหตุผลหลักที่คุณยังไม่ไปไหนสักทีนะผม วันนี้ผมมีเครื่องดีๆมานำเสนอนะ ตัวนี้เป็นเพนไร้สาย นี่ รูปทรงเข้ากับยุคสมัยนี้นะ เป็นแบตไร้สายแบบนี้ สั่งทำงานอยู่ทำงานอย่างนี้ ถอดแบตไร้สายออกอย่างนี้ แบตหนึ่งก้อน ชาร์จเต็มใช้ได้นานสูงสุด หกถึงแปด ชั่วโมง stroke สี่จุดศูนย์ เครื่องตัวนี้มืออาชีพใช้การทำงานจริงๆ ไม่ว่ารอบจะหลายพัน หรือผลงานใหญ่ๆ หลักหลายหมื่น ก็ใช้ตัวนี้ทำงานกัน เพราะราคาถูกและสามารถทำงานได้จริง คุณภาพใกล้เคียงกับแบรนด์แท้หลายหมื่น ถ้าสิ่งที่พูดมาต้นคลิปคุณมีครบทุกอย่างแล้วขาดแค่เครื่องที่มีคุณภาพ คุณได้ตัวนี้ไปคุณจะก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดทันที จากปกติราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคลิปนี้ที่คุณดูอยู่และมือใหม่เท่านั้น รับเครื่องนี้ไปในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แบบนี้จบกดสั่งด้านล่างได้เลย